สวัสดีค่ะมาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีตุลก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ 5 ดาบ Eight of Cups นะคะ Eight of Swords 2 เหรียญ The Chariot 5 เหรียญค่ะ The Devil 9 ถ้วย Eight of Wands นะคะ และ Judgment โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนมีนานี้เนาะก็ พลังงานขึ้นมาเนาะมีเรื่องราวมีปัญหามีประเด็นกับคนรักได้ง่ายๆค่ะ ในช่วงเดือนนี้เนาะก็เหมือนกับว่า มีเรื่องราวที่คิดเห็นไม่ตรงกันคิดแตกต่างกันแล้วมันทำให้อาจจะเหมือน ต่างคนต่างใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาค่ะ ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ต้องใช้เหตุผลให้มากๆค่ะ เวลาที่จะคุยกันในเรื่องที่ มันคิดเห็นไปคนละทางเนาะแต่ถ้าถามว่ารักกันอยู่ไหมก็รักกันอยู่ปกติค่ะ แต่ว่าเรื่องบางเรื่องก็เหมือนต่างคนต่างเอาชนะกันอยู่เนาะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร เพราะว่า มีเรื่องมีประเด็นกันได้ง่าย ๆ หรือว่ามีเรื่องราวให้ได้ตัดสินใจอะค่ะ บางทีบางครั้งเนาะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟบางทีบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ตัวชาวราศีตุลเองอะค่ะ ก็คือเหมือน ไม่ได้อยากที่จะ คิดตามเขาไม่ได้คิดเหมือนกัน ไม่ได้คิดเหมือนเขาเนาะ ในหลาย ๆ คู่ค่ะ อาจจะแบบทะเลาะกันบานปลายได้เนาะในตรงนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ค่ะ แต่ก็บอกค่ะว่าตัดกันไม่ขาดเนาะ มันยังเป็นความสัมพันธ์แบบ ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องมีประเด็นเกิดขึ้น แล้วมันเหมือนกับ ยังหาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ ยังแบบ ยังจูนไม่ติดยังคิดไม่เหมือนกันนะคะในตรงนี้ต้องคุยกันเนาะ พลังงานขึ้นมาก็มีเรื่องเงินเงินทองทองขึ้นมานะ เป็นเรื่องของอาจจะ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาต่างที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมุ่งหน้าทำงานตั้งใจทำงานสร้าง หารายได้สร้างธุรกิจร่วมกันอะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งๆทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัวเนาะทั้งเรื่องความรัก จนที่จะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ อาจจะโหยหา การ take care การดูแลจากเขาในช่วงนี้ หรือจะห่างกันมากเกินไปหรือแบบ มีอะไรที่อยากจะคุยอยากจะเคลียร์ให้มันจบๆในหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ ที่มีประเด็นกันนะ แต่ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ เพราะว่า Eight of Wands ขึ้นมาแล้วเนาะ Judgment ขึ้นมา เพราะยังไงเราก็ ยังเขาเรียกคุยกันได้ แล้วก็ไปต่อกันได้ แล้วคู่ที่แบบมีประเด็นมีปัญหากันมากๆค่ะ เดี๋ยวมันก็จะได้เคลียร์ใจกัน ก็ถือว่ามีเรื่องราวขึ้นมาให้ได้คิดได้ทบทวนหรือว่าให้แบบ ต้องคุยกันมากขึ้น ต้องแบบหาเหตุผลเนาะ ลองข้อดีข้อเสียของกันและกันนะคะ เพื่อจะได้ ตัดสินปัญหานี้ร่วมกันเนาะ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น5ไม้เนาะนี่พลังงาน เดียวกันกับชาวราศีตุลเลยนะคะ Page of Cups ค่ะ6ไม้ Strength 5ไม้4ดาบ Eight of Swords The Empress 4ถ้วยค่ะ และ King of Wands นะคะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาเนาะก็เหมือนกับก็เช่นกันค่ะ เรื่องราวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันได้ง่ายๆ มันก็มีพลังงานสื่อขึ้นมาเนาะแต่ว่ายังไงแล้วเขาก็ยังรักคุณแหละ คุณก็ยังเป็นแบบ safe zone ของเขาอะ ในสายตาเขาคุณเป็นคนที่ เข้ามาตอบโจทย์ในหลายๆด้านในหลายๆอย่างของเขาอะค่ะ เข้ามาเติมเต็มเนาะ คุณเป็นคนที่ตรง อะไรตรงสเปคตรงไทยถูกใจเขา แต่ในเรื่องปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นอะไรที่คุณกับเขาคิดเห็นต่างกันตกลงกันไม่ได้ คิดไม่เหมือนกันเนาะในตรงนี้ก็ยังคงต้องปรับต้องจูนอยู่อะยังไงแล้วมันอาจจะเป็นปัญหาที่ลุกลามบานปลายถึงขั้นเครียดกดดันนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองเหมือนกับเครียดกับปัญหานี้เครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นไม่อยากให้เป็นปัญหาเช่นกันนะคะ ก็เหมือนเขาก็พยายามที่จะ เขาเรียกพยายามที่จะตามชาวราศีตุลพยายามที่จะ เขาเรียกตัดสินเขาเรียกหาทางตรงกลางทางสายกลางอะค่ะ ในหลายๆคู่อะค่ะมันอาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกเนาะมันเหมือนกับว่าก็ที่นิ่งที่เงียบที่แบบ ยังไม่เขาเรียกยังไม่มีปัญหาขึ้นมาเพราะว่าเขายังเก็บมาคิดทบทวนอยู่อะมันเหมือนกับว่าคิดไม่ตกคิดไม่ออกเหมือนกันนะคะว่าจะคุยกับชาวราศีตุลยังไงหรือว่าจะเปิดประเด็นยังไงหรือจะ เขาเรียกแสดงความคิดเห็นออกมาแบบไหนเพื่อไม่ให้บรรยากาศความสัมพันธ์มัน แย่ลงหรือว่าไม่ให้มันเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นอ่ะมันเหมือนตอนนี้เขาก็คิดหาทางออกคิดวิธีการที่จะ เคลียร์ที่จะหา ทางที่มันดีที่สุดให้กับปัญหาค่ะ แต่ยังไงเราบอกเลยว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นี่แหละแต่เพียงแต่ปัญหาบางเรื่องเรื่องบางเรื่องคิดไม่ตรงกันจริงๆก็อยากที่จะ หา ที่มันจุดที่มันดีที่สุด จุดที่มันโอเคที่สุดระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ก็ถือว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจร่วมกัน แล้วมันคิดเห็นไม่ตรงกันจะเป็นประเด็นกันได้ง่ายๆอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ 10 ดาบค่ะ 9 ไม้ค่ะ Queen of Cup 6 ไม้ 3 ดาบ Queen of Swords ค่ะ The Emperor 6 ถ้วยนะคะ Death ค่ะ แล้วตามมาด้วย 8 ไม้อะโอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวตุลนะคะ ก็ถือว่า เป็นเรื่องเครียดๆเป็นเรื่องที่กดดันชาวราศีตุลพอสมควรเนาะเหมือนกับว่าพยายามทำทุกทางอะค่ะ เพื่อจะแก้ไขสถานการณ์นี้ เพื่อจะแก้ไขปัญหานี้เนาะ แต่ก็เหมือนกับ บางทีบางครั้งก็อยากตัดจบเลยอะบางทีบางครั้งในหลาย ๆ คู่อะค่ะ มันเหมือนใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเนาะอยากที่จะจบปัญหา อยากที่จะเหมือนยื่นคำขาดเลยอะมันเหมือนถึงขั้นที่แบบว่า ถ้ามันไม่โอเคหรือว่าถ้าคิดเห็นไม่ตรงกันก็เหมือนกับต่างคนต่างแยกต่างคนต่างอยู่เนาะ มันใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอะค่ะ แต่บอกเลยว่ามันแบบ เรียกชั่วครู่ชั่วขณะเนาะพอหายโกรธหายงอน เดี๋ยวก็กลับมาคืนดี return เดี๋ยวก็คุยกันใหม่อะค่ะ เป็นเรื่องราวที่คุณกับเขาจะขัดกันมากๆ เป็นเรื่องราวที่อาจจะ ตกลงกันไม่ได้จริงๆในเรื่องบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจร่วมกันเนาะก็ยังมีพลังงานขึ้นมาอยู่ ยังคงไม่ราบรื่นอยู่นะคะ แต่ในตรงเนี้ยก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะตัดสินใจปัญหาให้มันเด็ดขาด หรือว่าพยายามที่จะพูดคุยกันให้มันเคลียร์ แต่พอสุดท้ายแล้วอะค่ะ เลือกที่จะอะลุ่มอล่วยกัน เลือกที่จะให้โอกาสกันเนาะ มันยังคงแบบพยายามหาทางออกให้กับปัญหา แล้วก็เหมือนกับมันค่อยๆคลี่คลายอะค่ะ เหมือน ค่อยๆคิด ค่อยๆคุยกันไปอะ แล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ หาทางแก้ได้เนาะ เพราะมันขึ้นมาเป็นเดทละ8ไม้เนี่ย มันจะจบจากเรื่องราวที่วุ่นวายอะค่ะ แล้วมันจะเหมือนกับอาจจะ เขาเรียกมีทริปท่องเที่ยวร่วมกัน มีทริปกระชับความสัมพันธ์ร่วมกันเนาะ ยังถือว่าความสัมพันธ์ในคู่ของชาวราศีตุลค่ะ ยังไปได้ต่อกันแบบยาวๆเนาะเพราะตราบใดที่คุณยังรักกันอยู่อะเพียงแต่เรื่องบางเรื่องมันคิดเห็นไม่ตรงกัน มันก็ต้องคุยต้องเคลียร์ต้องปรับกันไปอะค่ะ ก็ถือว่ายังคุยกันได้ยังปรับกันได้เนาะ โอเคค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ สวัสดีค่ะ